พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นย่านของเขา ทีนี้นะครับในส่วนของย่านวัดค่าความต้านทานนะครับ มันจะมีสเกลนะครับในการอ่านได้สูงสุดนะครับ ก็คือตั้งแต่ 0.2 โอห์มนะครับ จนไปถึงนะครับ 20 เมกะโอห์มนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะอ้างอิงจากที่เราเคยดูกันไปนะครับเดี๋ยวจะมาดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของสเกลนะครับที่เราดูคลิปกันไปนะครับ ก็คือเขาจะอ่านอยู่ในช่วง นะครับเอามันเคลื่อนเองนะครับอ่านอยู่ในช่วงที่มันเป็นบรรทัดของตัว ย่านความต้านทานนะครับ หรือที่มันจะเขียนเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์โอห์มนะครับ เราสังเกตได้ง่ายจากทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวานะครับ ทีนี้นะครับจากที่เราเคยดูคลิปกันไปนะครับ ช่วงแต่ละช่วงนะครับก็จะมี ค่านะครับของขีดเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นนะครับ ช่วงเลข0ถึงเลข2นะครับเขาจะอ่านขีดย่อยๆพวกนั้นนะขีดละ 0.2 นะครับ ผมขอเปลี่ยน ขนาดนี้นะ เดี๋ยวขอขีดช่วงไว้เลยแล้วกัน นะครับก็ช่วงแรกนะครับ0ถึง2นะครับเขาก็จะอ่านขีดละ 0.2 นะครับถ้าเช็คให้ชัวร์นะครับ ถ้าเช็คให้ชัวร์ก็ เริ่มนับตั้งแต่0เลยก็ได้นะครับ0แล้วมาขีดที่2เนี่ยก็จะเป็น 0.2 0.4 0.6 0.8 แล้วก็มา1นะครับถ้านับไปอีกเรื่อยๆนะก็จะเป็น 1.2 1.4 1.6 1.8 แล้วก็มาเป็น2นะครับแสดงว่ามันจะอ่านขีดละ 0.2 นะครับ ทีนี้ถ้าย่านพวกนี้นะครับ มันชี้ตรงไหนนะครับผมจะยกตัวอย่างแค่ไอ้ เลนที่ผมเขียนไว้แค่นี้ก่อนนะ 0.2 อะไรพวกนี้นะครับ ก็สมมุติว่าถ้าเห็นนะครับ เข็มมิเตอร์มันตีมาชี้อยู่บริเวณดังกล่าวตรงนี้นะครับ เราก็เริ่มนับไปเรื่อยว่ามันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ อย่างนี้เราเริ่มนับตั้งแต่0ก็ได้ถ้าเราจำไม่ได้นะครับ ก็เป็น 0.2 0.4 0.6 นะครับ แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยนะ เข็มมันชี้อยู่ที่เลข 0.6 นะครับ ทีนี้ เราจะไปตอบ 0.6 โอห์มเลยไม่ได้นะครับ เราต้องไปดูว่านะครับ เราต้องไปดูว่า ย่านมิเตอร์ของเราเนี่ยเราปรับไว้ที่เท่าไหร่นะครับปรับไว้ที่เท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้นะครับมันชี้อยู่ที่ 0.6 ใช่ไหมครับ ชี้อยู่ที่เลข 0.6 ถ้าเราปรับย่านไว้ที่คูณ 1 ก็คือหมายถึงเราเอาคูณ 1 ไปคูณนะครับ ค่าที่ได้ก็คือ 0.6 โอห์มเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับเราปรับย่านไว้ที่ คูณ 10 นะครับ ค่าที่เราอ่านได้นะครับหรือค่าความต้านทานจริงๆของมันแล้วนะครับก็คือ 6 โอห์มนะครับก็คือเอา 0.6 ไปคูณด้วย 10 ได้เลยนะครับ ถ้าปรับไว้ที่ ย่านนะครับคูณ 100 นะครับเราก็แค่เอา 0.6 เนี่ยที่เข็มมันชี้อยู่นะครับไปคูณด้วย 100 นะครับ เราก็จะได้ค่าความต้านทานจริงๆออกมานะครับ เราก็คูณไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ยจากที่เราเห็นแล้วว่ามันคูณอะไรกันต่างๆเนี่ยแล้วแต่การปรับย่านใช่ไหมครับ มันก็จะไปอ้างอิงจากด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับว่าทำไม ค่าความต้านทานมันถึงอ่านได้ตั้งแต่ 0.2 โอห์มจนไปถึง 20 เมกะโอห์มนะครับ มันมาจากตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อน A คูณ 1K นะครับแล้วก็ คูณ 10K นะครับ มันมาจาก ย่านหรือเข็มตรงนี้เลยนะครับศูนย์เนี่ยนะครับถ้าดูทางด้านขวามือสุดนะครับศูนย์มันไม่มีค่าอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราต้องนับขีดถัดมาใช่ไหมครับขีดถัดมาก็คือในช่วงเลนจ์ระหว่าง0ถึง2เนี่ยขีดถัดมามันจะอ่านทีละ 0.2 ใช่ไหมครับ ทีนี้ 0.2 นะครับ ค่าต่ำสุดที่มันจะอ่านได้ใช่ไหมก็คือเหมือนกับเอา 0.2 เนี่ย ไปคูณด้วย1ใช่ไหมมันก็ได้ค่าเดิมออกมาคือ 0.2 นะครับ ก็ได้ค่าน้อยสุดที่สามารถอ่านได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับต่อมา ในสเกลนะครับ มันจะเขียนค่าไว้สูงสุดนะครับคือ 2K นะครับคือ 2K นะครับหรือ 2,000 เนี่ยแหละนะครับ สมมติว่าถ้าเข็มมันชี้บริเวณดังกล่าวนะครับเราอยากจะทราบว่าค่าที่มันอ่านได้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราก็เอาค่า 2K ตัวนั้นเนี่ยไปคูณกับย่านสูงสุดของมิเตอร์เรานะครับอย่างมิเตอร์ตัวนี้ย่านสูงสุดของมันคือคูณด้วย 10K นะครับ เราก็เอา 2K นะครับ ไปคูณกับ 10K นะครับค่าที่ได้ก็คือ 20 เมกะโอห์มนะครับ ได้ค่าสูงสุดต่ำสุดที่เราอ่านได้แล้วนะครับ เพราะว่าที่ให้เช็คอย่างนี้นะที่ให้ตัวตรงนี้นะครับเพราะว่า บางกรณีนะครับหรืออย่างรอบเช้านะครับที่เขาวัดนะครับ ที่เขียนไป เขาวัดมาใช่ไหมครับสมมติว่าตัวนี้เป็นตัวต้านทานนะครับ แล้วมันมีแถบสีอยู่นะครับเขาอ่านค่าความต้านทานเนี่ยนะครับ อยู่ที่4เมกะโอห์มนะครับ4เมกะโอห์มแล้วมิเตอร์นะครับสูงสุดที่เขาใช้ในการวัดนะครับ ย่านสูงสุดอยู่ที่ 1K นะครับย่านสูงสุดอยู่ที่ 1K นะครับ ทีนี้ถ้าย่านสูงสุดมันอยู่ที่ 1K ใช่ไหมครับเราย้อนกลับไปดูนะครับเราเอา 2K นะหรือ2กิโลเนี่ย คูณด้วย 1K ใช่ไหมครับ ดังนั้นค่าสูงสุดที่มันจะอ่านได้ก็คือ2เมกะโอห์ม นะครับได้แค่2เมกะโอห์มนะครับตรงนี้เราใส่เลขศูนย์เข้าไปครับอันนี้ขึ้นอยู่กับมิเตอร์ของเรานะว่าใช้ยี่ห้อไหนอะไรยังไงนะครับ แต่มิเตอร์ที่รอบเช้าเขาใช้เนี่ยนะครับมันไม่มีย่านคูณ 10K ครับมันมีถึงแค่ย่านคูณ 1K นะ พอเขาวัดไปเสร็จแล้วนะครับ เหมือนกับว่านะครับเหมือนกับว่า นะครับ เส้นแดงๆครับก็คือเข็มปกติเข็มไม่อยู่ทางด้านซ้ายใช่ไหมเวลาเราวัดเข็มก็จะตีขึ้นมาทางขวาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ย่านวัดที่เขาวัดอยู่เนี่ยมันสูงสุดแล้วนะครับคือย่าน 1K นะครับแล้วเขาไปวัดค่าความต้านทานนะครับ4เมกะโอห์มนะครับเข็มมันก็เลยไม่กระดิกนะครับมันก็อยู่อย่างนี้นะครับแล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวต้านทานตัวนี้มันขาดนะครับแต่จริงๆแล้วมันแค่ ค่ามันสูงเกินเฉยๆจนมันวัดไม่ได้นะครับจริงๆมันอาจจะไม่ได้ขาดนะครับ ก็คือให้เช็คจากตรงนี้ด้วยนะครับอ้างอิงระหว่างนะครับตัวค่าความต้านทานเนี่ยว่าเราอ่านได้เท่าไหร่นะครับกับ นะครับ มิเตอร์ของเราว่ามันวัดได้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับทวนนะครับ ย้อนกลับมาที่สเกลมิเตอร์ของเราเหมือนเดิมนะครับย่าน0ถึง2นะครับอ่านทีละ 0.2 นะครับแล้วก็2ถึง5นะครับจะอ่านขีดละ 0.5 นะครับ ถ้าเช็คให้ชัวร์นะครับเราก็เริ่มนับตั้งแต่เลข2เลยก็ได้นะครับนับไปทีละขีดนะครับ ขีดแรกก็จะเป็น 2.5 นะครับแล้วก็เป็น3 3.5 4 4.5 นะครับแล้วก็มาเป็น5นะครับ นับต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จะไปจบที่10เหมือนกันนะครับก็จะเป็น 5.5 6 6.5 7 7.5 8 8.5 9 แล้วก็ 9.5 แล้วก็มาจบที่เลข10พอดีนะครับ แสดงว่าถ้าเข็มมันมาชี้อยู่โซนตรงนี้นะครับเราจะอ่านขีดละ 0.5 นะครับ อย่างเช่นนะครับอย่างเช่น ถ้าเข็มมันชี้บริเวณดังกล่าวนะที่ผมลากเส้นไว้นะครับเราก็เริ่มนับตั้งแต่เลข 5 เลยก็ได้นะก็เป็น 5.5 6 6.5 7 นะครับแสดงว่าปัจจุบันเข็มมันชี้อยู่ที่เลข 7 นะครับ เราก็ไปดูว่าเราตั้งย่านคูณอะไรไว้นะครับเราก็เอาเลข 7 ไปคูณนะครับถ้าเราตั้งย่านคูณ 1 ไว้ก็เอา 1 ไปคูณนะครับค่าที่ได้ก็คือ 7 โอห์ม แต่ถ้าเราตั้งย่านคูณ 10 นะครับก็เอาคูณ 10 ไปคูณนะครับก็ได้ 70 โอห์มประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับย่านนะครับ หรือช่วง 10 ถึง 20 นะครับ 10 ถึง 20มันจะนับขีดละ 1นะครับขีดละ 1นะครับ ขีดละ 1เราก็นับไปนะครับ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ก็เห็นว่ามันขีดละ 1จริงนะครับ ต่อมานะครับ 20 ถึง 30 นะครับ จริงๆมัน 20 ถึง 50 เลยนะผมลากเส้นผิด20 ถึง 50 นะครับเขาจะอ่านขีดละ 2นะครับ ขีดละ 2นะครับถ้าเช็คให้ชัวร์ว่าจริงไหมนะครับเราก็เริ่มนับตั้งแต่ 20 เลยก็ได้นะครับ ก็เป็น 22 24 26 28 นะครับแล้วก็มาเป็น 30 นะครับทีนี้ถ้านับต่อไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะไปจบที่ 50 เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น 32 34 36 38 แล้วก็มาเป็น 40 แล้วก็เป็น 42 44 46 48 นะครับแล้วก็มาเป็น 50 นะครับ แสดงว่าช่วงเล้งนะครับระหว่าง 20 ถึง 50 นะครับเราจะอ่านขีดละ 2 นะครับ ถัดมานะครับช่วง 50 ถึง 100 นะครับเราจะอ่านขีดละ 5 นะครับ ถ้านับไปนะครับก็เป็น 50 นะครับ 55 60 65 70 นะครับ 75 80 85 90 95 แล้วก็มาเป็น 100 นะครับ ก็เห็นว่ามันจะนับ ขีดละ 5 นะครับขีดละ 5 ต่อไปนะครับช่วง 100 จนถึง 200 นะครับจะอ่านขีดละ 20 แล้วนะครับ ขีดละ 20 เราก็นับไปเรื่อยๆนะครับ20ก็เป็น120 140 160นะครับแล้วก็เป็น180แล้วก็มาเป็น200นะครับ
40 160
ต่อมานะครับต่อมา ถัดจากเลข200มานะครับอันนี้มันจะเขียนลำบากหน่อยนะครับแต่นี้บอกไว้เลยนะครับมันขีดเนี้ยนะครับจะขีดละ50นะครับหรือง่ายๆไอ้ขีดสั้นตรงเนี้ยนะครับมันอยู่ที่250นะครับ ส่วนขีดเข้มๆที่เหลือนะครับจะขีดละ100นะครับถ้าเรานับให้ชัวร์นะก็200 300 400แล้วก็มาเป็น500นะครับเอาง่ายๆเด้งตรงเนี้ยถ้าขีดเข้มนะครับขีดเข้มๆหรือขีดที่มันแบบสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับหรือขีดใหญ่เนี่ยจะขีดละ100นะครับส่วนไอ้สั้นๆตรงนี้ขีดละ50นะครับ ส่วน2ขีดสุดท้ายนะครับเราก็ดูนะครับมันมีบอกไว้อยู่แล้วนะครับขีดก่อนสุดท้ายก็จะเป็น 1K นะครับขีดสุดท้ายก็จะเป็น 1K กับ 2K เลยนะครับ ส่วนถ้า อย่างตัวอย่างรอบเช้าที่ผมบอกนะครับ เล้งนะครับไม่ใช่เล้งประมาณว่า เราตั้งย่านวัดสูงสุดแล้วนะครับแต่เข็มเนี่ยมันจะชี้อยู่ตรง infinity เลยนะครับเพราะค่าที่เราอ่านอยู่เนี่ย มันเป็น2มันเป็น4เมกะโอห์มอย่างเงี้ยนะครับแต่ย่านสูงสุดที่เราอ่านได้คือแค่2เมกะโอห์มแบบนี้นะครับ มันก็เลยชี้อยู่ตรง infinity ตลอดนะครับเหมือนกับเข็มมันไม่ขยับนะครับ ถ้าเจอกรณีอย่างเงี้ยนะครับเราแบบรอบเช้าเขาก็สับสนนะครับว่าคิดว่ามันขาดอะไรแบบนี้นะครับก็ไปเปลี่ยนตัวต้านทานอะไรเลยนะครับซึ่งไอ้ตัวที่ถอดออกจริงๆมันก็ไม่ได้เสียนะครับ ก็ยังใช้งานได้ได้ปกติ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อมานะครับ วิธีการวัดค่าความต้านทานใช่ไหมครับอันนี้เราก็น่าจะเคยดูในคลิปไปแล้วใช่ไหมครับ สมมติว่าไอสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับเป็นค่าความต้านทานนะครับหรือนะครับหรือเป็นสายไฟเส้นหนึ่งนะครับก็ได้นะครับวิธีวัดก็ ขั้นแรกนะครับถ้าเราต้องการอ่านค่าความต้านทานนะครับต้องการอ่านค่าความต้านทานคือ เมื่อปรับไปที่ย่านใดย่านหนึ่งแล้วนะครับหรือปัจจุบันผมปรับมาที่ย่านคูณหนึ่งนะครับ ปรับมาเสร็จแล้วนะครับเอาสองสายตรงนี้นะครับมาช็อตกันนะครับ หรือเอามาชนกันนะครับไฟสายมิเตอร์ตัวนี้ ดำแดงมาชนกัน พอมาชนกันเสร็จแล้วนะครับจากเข็มมิเตอร์นะครับ จากเข็มมิเตอร์ที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับมันจะตีมาจนสุดเลยนะครับบางกรณีอาจจะตรงเลขหนึ่งหรือเลขสองหรือบางกรณีอาจจะเลยมาเลยนะครับไม่เป็นไร ถ้าเราปรับไปที่คูณหนึ่งแล้วมันอยู่ที่เลขสองหรือเลยมานะครับ ให้เราปรับ zero adjust นะครับปรับ zero adjust ให้มันตรงกับ เลขศูนย์นะครับให้มันตรงกับเลขศูนย์ นะครับแล้วค่อยเอาไปวัดค่านะครับ สมมุติว่าปัจจุบันผมนะครับได้ทำการ zero adjust เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาสายดำแดงของเราเนี่ยนะครับสายดำแดงของเรานะ ไปวัดได้เลยนะ ดำแตะ ฝั่งหนึ่งนะ แดงแตะฝั่งหนึ่งแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจขั้วนะครับเพราะว่าค่าความต้านทานหรือตัวต้านทานไม่มีขั้วนะครับ จะสลับค่ายังไงก็ได้หรือสลับสายยังไงก็ได้นะครับอย่างปัจจุบันผมเอา สีแดงนะครับ ไว้ฝั่ง B นะครับสีดำไว้ฝั่ง A แบบนี้นะครับ ถ้าสลับกันนะครับ เอาดำไปไว้ฝั่ง B ก็ได้นะครับ แดงมาไว้ฝั่ง A ก็ได้นะครับก็วัดค่าความต้านทานได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีขั้วนะไม่ต้องสนใจอะไรนะ หรือจะเป็นลักษณะของการวัดสายไฟก็เหมือนกันนะครับ ก็แดงแตะฝั่งหนึ่งนะครับ ดำแตะฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับพอเราวัดสายไฟนะครับไม่ต้องปรับ zero adjust ก็ได้นะครับ เพราะการวัดสายไฟนะครับเราไม่ได้ต้องการวัดค่าความต้านทานนะครับเราวัดว่าสายไฟมันเชื่อมถึงกันหรือเปล่านะครับหรือง่ายๆก็คือสายไฟมันขาดด้านในหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสมมติอันนี้เป็นสายไฟนะครับ แล้วมันมีรอยขาดอยู่ตรงที่ผม mark สีเหลืองเนี่ยนะครับขาดอยู่ในสายไฟแต่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับ ตอนที่เราเอาไปวัดเนี่ยนะครับแดงแตะฝั่งหนึ่งดำแตะฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เข็มมิเตอร์นะครับ มันจะไม่กระดิกเลยนะครับมันจะอยู่ที่เลขศูนย์ตลอดนะครับถ้าเราวัดแบบนี้แล้วมันไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าสายไฟของเรามันขาดนะครับ พวกนี้เดี๋ยวเราได้ใช้ตอนซ่อมพัดลมซ่อมพวกกาน้ำการอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามาไว้เช็คสายไฟว่าไฟเข้าหรือเปล่าหรือว่าลายวงจรมันถึงกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการวัดนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาย่านที่เราจะอ่านนะครับผมจะยกตัวอย่างแค่ DC DCV ก่อนนะครับ ส่วน ACV จะอ่านเหมือนกันนะครับแต่แค่วิธีการวัดต่างกันเฉยๆนะครับ วิธีการวัดต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ถ้าเป็น ACV นะครับ AC ก็คือย่อมาจากไฟกระแสสลับนะครับ V ก็ voltage นะครับโวลต์นะครับ voltage ก็คือเป็นการวัดแรงดันไฟกระแสสลับนะครับ ทีนี้นะครับไฟกระแสสลับนะครับหรือไฟบ้านเรานะครับมันก็จะมีขั้วอยู่สองขั้วใช่ไหมครับก็คือ L กับ N นะครับหรือ line กับ neutral นะครับ ไฟกระแสสลับนะครับเวลาเราวัดนะครับเราก็ต้อง เลือกย่านนะครับมาโซนสีแดงๆตรงนี้นะครับ ปรับมาที่คูณพันคูณ50คูณ250อะไรพวกนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับไม่ต้องสนใจว่าจะเป็นขั้วอะไรนะครับ อย่างเช่นนะครับ แดงไปแตะ neutral ก็ได้นะครับ ดำไปแตะลายแบบนี้ก็ได้นะครับเข็มก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ หรือนะครับหรือ จะเอาดำไปแตะ neutral แดงไปแตะลายก็อ่านได้เหมือนกันนะครับก็อ่านได้เหมือนกัน ง่ายๆคือไฟกระแสสลับไม่ต้องสนใจขั้วนะครับจิ้มวัดไปได้เลยนะครับประมาณนั้น แล้วก็นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องคำนึงนะครับถึงแม้ว่านะครับ มันจะต้องเหมือนกับว่ามันจะไม่สนใจขั้วอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่ต้องคำนึงนะครับของทั้ง DC voltage และ AC voltage นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงตลอดนะครับและระมัดระวังตลอดนะครับคือเรื่องของย่านวัดนะครับ ย่านวัดนะครับความหมายของเขาเนี่ยนะครับที่เป็น 1,000 250 50 หรืออะไรพวกนี้นะครับ ความหมายจริงๆของเขาคือนะครับ 1,000 เนี่ยหมายถึงขณะนั้นเนี่ยนะครับ วัดแรงดันไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 1,000 โวลต์นะครับ ในย่าน AC นะครับหรือไฟกระแสสลับ
ตกตรงนี้
ถ้าเราปรับไว้ที่ 250 นะครับก็คือหมายถึงวัดแรงดันไฟกระแสสลับได้สูงสุดอยู่ที่ 250 นะครับจะเกินกว่านั้นไม่ได้นะครับ เช่นนะถ้าเกิดเราไปวัดไฟ3เฟสหรืออะไรพวกนี้นะครับบางทีมันออกมาอยู่ที่ประมาณ340 กว่าๆนะครับหรือบางทีก็400 กว่านะครับ แล้วนะครับเราดันไปปรับสเกลไว้ที่ 250 นะครับ
ต้องลงปากต้อง
ซึ่ง 250 เนี่ยมันหมายถึงแรงดันไฟสูงสุดที่มิเตอร์มันวัดได้ใช่ไหมครับ แต่ไฟจริงๆมันอยู่ที่ 300 นะครับ เข็มมิเตอร์นะครับ จากปกติเนี่ยมันวัดได้สูงสุดจะอยู่แค่ชิดขวามือประมาณนี้นะครับประมาณเลข 250 นะครับเนี่ยเลข 250 แต่ถ้าเกิดเราไปวัดไฟ 350 เมื่อไหร่นะครับ มันจะตีเกินออกมาเลยนะครับ ตีออกมาไวมากนะครับแล้วถ้าเกิดนะครับเรายังไม่ดึงตัว สายมิเตอร์ออกนะครับ มันจะทำให้ขดลวดบริเวณตรงนี้นะครับเกิดการเสียหายนะครับแล้วก็มิเตอร์ของเราอาจจะเจ๊งได้นะครับ
แล้วแบบ
ดังนั้นก็ควรเลือกย่านดีๆครับในกรณีที่ว่าเราทราบค่าก็แล้วแต่ครับหรือไม่ทราบค่านะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทราบค่านะครับถ้าเกิดเราไม่ทราบค่าเบื้องต้น ปรับย่าน 1,000 ไว้ก่อนเลยนะครับ ทั้ง AC หรือ DC นะครับถ้าเราไม่ทราบว่าแรงดันที่เรากำลังจะวัดเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับ ปรับ 1,000 ไว้ก่อนเลยนะครับ ทีนี้ถ้าปรับ 1,000 แล้วมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ สมมุติว่าไฟนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ไฟที่เรากำลังวัดเนี่ยคือ 12 โวลต์นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเป็น 12 โวลต์จริงหรือเปล่าสมมติว่าเรามีแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ มีขั้วบวกขั้วลบอะไรแบบนี้นะครับยังไม่รู้ว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้ มันเป็นเท่าไหร่นะครับ ตั้งย่าน 1,000 ไว้ก่อนเลย พอตั้งย่าน 1,000 ปุ๊บมันอาจจะกระดิกมาแค่นิดเดียวนะครับพอกระดิกมาแค่นิดเดียวอ่านค่ายากนะครับ พออ่านค่ายากปุ๊บนะครับ เราปรับนะครับจาก 1,000 มาเป็น 250 ดูนะครับ เข็มมันก็อาจจะกระดิกขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเราอ่านค่าได้ก็อ่านเลย แต่ถ้ายังอ่านค่าลำบากอยู่นะครับก็ปรับลดลงมาเหลือ 50 นะครับปรับลดย่านลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมันอยู่ในช่วงที่เราอ่านง่ายนะครับในช่วงที่มันอ่านง่าย นะครับประมาณนั้น อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ในส่วนของ AC นะครับวัดไม่ต้องสนใจขั้ว ทีนี้ถ้าเป็น DC บ้างล่ะนะครับถ้าเป็น DC DC จะวัดไฟกระแสตรงใช่ไหมครับDC ย่อมาจาก Direct Current ใช่ไหมครับ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ทีนี้นะครับในการวัดย่าน DC นะ จะต้องสนใจขั้วนะครับ ลองสังเกตนะครับที่มิเตอร์นะครับจะเห็นเลยว่ามันมีบอกไว้เลยว่าสายสีอะไรขั้วอะไรนะครับแดงขั้วบวกดำขั้วลบนะครับ ดังนั้นตอนวัดนะครับ สายแดงนะครับสายแดงก็คือจะต้องมาแตะขั้วบวก ดำนะครับจะต้องมาแตะขั้วลบนะครับ เข็มมิเตอร์นะครับ มันถึงจะตีจากซ้ายมาทางขวามือนะครับ แต่นะครับถ้าเกิดใครวัดผิดนะครับ ถ้าเกิดใครวัดผิด เอาสีดำนะครับถือสายสีดำของมิเตอร์ไปแตะขั้วบวกนะครับ และสายสีแดงของมิเตอร์นะครับไปแตะขั้วลบนะครับ เข็มมิเตอร์เนี่ยจากปกติที่มันควรจะเด้งไปทางขวาใช่ไหมครับ มันจะตีย้อนกลับนะครับจะตีย้อนกลับ ทีนี้พอมันตีย้อนกลับแล้วนะครับ ถ้าเรายังปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ มันจะเป็นกรณีเดียวกับที่เราวัดย่านผิดเลยนะครับก็คือตรงเนี้ยนะครับมันจะทำให้ขดลวดตรงเนี้ยเสียหายได้นะครับถ้าเรายังปล่อยไว้อย่างนั้นอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเราเห็นแล้วว่าเข็มมันตีย้อนกลับก็คือรีบเอา เข็มมิเตอร์ออกได้เลยนะครับรีบหมายถึงเอาตัวเนี้ยเข็มมิเตอร์หรือสายมิเตอร์ที่เรากำลังวัดเนี่ยออกได้เลย แป๊บนึงนะครับ เอาโทรศัพท์คืนแล้วแป๊บนึง มันจะเป็นที่เดียวกันเลยครับ ใช่มันเกิดจากไอตัวสายด้านล่าง ที่ผมจำไม่อยู่